รักสุกงอม คู่รักต่างวัยประกาศข่าวดีฟ้าผ่า ห่าง 9 ปีไร้อุปสรรค ศิลปินสาวคิมจายอนสมาชิก 1NB ประกาศวิวาห์ฟ้าผ่ากับนักแสดงตลกอีซังโฮ ตามรายงานของสื่อเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนคิมจายอนวัย 32 ปี จะแต่งงานกับนักแสดงตลก อีซังโฮ ลีแซงโฮ 41 ปี ในวันที่ 24 กันยายนหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี อีซังโฮเดบิวต์ในฐานะนักแสดงตลกในปี 2549 ปัจจุบันเขากำลังโปรโมทในฐานะนักร้องเพลงทรอต คิมจายอนปรากฏตัวในรายการโปรดิว101 และต่อมาได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป 1NB ในปี 2560 หลังจากวง 1NB ในปี 2561 เธอก็ได้ผันตัวเป็นศิลปินเดี่ยว นางแบบและเจ้าของกิจการฟิตเนส ทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆ ให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม SBB Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม